อ่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Westbound กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากับคู่หูคู่ใจแล้วรอบนี้เรามาเป็นโจรกันนะครับ เพราะว่า เคยเป็นตำรวจแล้วนะครับเอออยากจะลองเปลี่ยนแผนบ้างแล้วก็ตอนนี้อุ้ย คนเยอะมากเลยนะครับตำไปตำรวจเนี่ยโอเคงั้นไปกันไปล่าไปล่าดีกว่า
อ่ะ
แล้วระหว่างมึงมึงจะไปไหนตรงกลางหรือตรงไหน
ได้หมดอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหจัด
แป๊บแป๊บแป๊บ อยู่ตรงอยู่ตรงกลางไล่ยิงแล้วเนี่ย ไอ้ ใช่ เฮ้ย กู เฮ้ยแสแสดงว่าถ้าถ้ามีกระสุนปืนเข้าไปนี่คือมันรู้เลยนะว่าโจรมาเนี่ย อุ้ยโจรบุกกันแล้วเนี่ย โอ้เต็มบ้านเต็มเมืองอะ เรียบร้อยโจรเฮ้ยมันตายกันหมดแล้วเนี่ยตรงกลางไม่มีใครแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอตัวตึงว่ะ ไอ้นายนายเอ้ย กดผิด เอาโอ้ตายตาย ไอ้นายอยู่ไหนมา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 
คิวนะคิวนะ คิวนะอ่าคิวคิว
ไอ้นายยิงมันเลย เราเฮ้ยถ้าถ้าเราเจอคนตึงๆต้องยิงมันเลยนะเว้ย เพื่อ
ไม่มันแข็งนะมันโดนเก็บละ
อ๋อโดนเก็บแล้ว เฮ้ยมันมันมาประชิดชายแดนนะ โอ้โหมันหลบมันหลบโอ้โหมันแบบดิจิตอลอ่ะ แบบว่าโอ้โห เรียบร้อยแตกหนึ่ง แป๊บนะ ใช้สไนดีกว่าตอนนี้เลือด จะหมดละ โอ้โหตอนนี้คือแบบซีโมให้ฮา โอ้โหทำไมมันปิงขนาดนั้นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลย อุ้ยโจรนั่นน่ะเมื่อกี้ที่ยิงอ่ะใช่ไหม โจรหรือตำรวจวะ <laughs> ไม่รู้มันมันมั่วมากอ่ะ นายอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
นี่นี่ได้ยืนอยู่ ตรงตรง
เข้าไปชั้น
พิมพ์ ที่ล็อกพีพีต่อเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมยิงมันเอ้ย กูยิงมันโดนทำไมเลือดไม่ลดวะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวแบบคืออะไรวะ โอเคพร้อมแล้ว เมื่อศัตรูอ่ะมาประชิดชายแดนเว้ย แต่อันนี้คือกูว่าลบกันเองเมื่อ <laughs> ไอ้เมื่อกี้น่าจะลบกันเอง
ตายแล้วแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
เนี่ย
โอ้เมื่อกี้
ไปแล้ว
เมื่อกี้เพื่อนเราแบบว่าซ้ำศพ
ไปแล้ว ไปแล้วเด็ดกู
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วเด็ดกูนี่ไปแล้ว
โอ้โห มันจะยิงคมขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ยิงอย่างคมอ่ะ เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมนะ ไม่ยอมไม่ยอม ต้องแบบว่าปลดล็อก skill ขั้นสุดยอดไอ้นายอยู่ไหน
เดี๋ยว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 วันนึงกำลังเกิดกำลังเกิด
อุ้ยมาแล้ว
ไอ้นี่นะ
อ่าอยู่ตรงหน้าทาง เข้านี่ อยู่ตรงเนี้ยเนินอ่ะเออเนี่ย มันต้องมาอย่างแน่นอนโอ้โหไปบุกถึงในเมืองเลยเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องเข้าแล้วไหม <laughs> เราเรารอเกิดดีกว่า เฮ้ยตัวเมื่อกี้ตายแล้วแน่เลย
ไปไปบุกต่อบุกต่อ
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเฮ้ยนั่นไงเกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้ยยิงไม่โดนว่ะ เฮ้ย กี่ตัววะน่ะ ไอ้นายนาย
เดี๋ยวละ อย่าเลย
โอ้เฮ้ยตายคนเดิมอีกแล้วเว้ย นานายู <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยมีอะไรใส่ให้หมด เผาแม่งให้หมด เฮ้ย แตก ชำระบาปไปแล้ว
เรามีชีวิตแบบ แบบชีวิตแบบมาตายอ่ะไอ้เรื่องไอ้เรื่องมันได้
ไอ้นายมาเร็ว ต้องการกำลังเสริม
กำลัง
โอ้โหแม่งโคตรจะลุมอ่ะ ไอ้นายโอ้โหสี่สี่ลุมสี่ต่อหนึ่งเลย เออเฮ้ยแล้วโจรหายไปไหนหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเรือตายเรือตายเรือตาย ตาย
เขาไปไหนกันแล้วอ่ะ เขาหายเว้ย ไอ้นายเขาหายเฮ้ยเขาจะมาที่นี่ไอ้นายเขาบุกมาเลยนายนาย
เรา มัน
เอาไงเอาไง
มันระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ ต้องอพยพไหม
ลงไม่ได้
ไม่รู้ว่ะสู้จนเลือดหยดสุดท้ายว่ะ
ที่นี่ไม่ได้เกิดด้วยได้ได้
เฮ้ยระเบิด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 ไอ้นาย ไอ้เหี้ยกูปาระเบิดปาระเบิดใส่ใครไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้ เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงอ่ะโอ้โหนี่คือเห็น รอบทิศ
โคตรชอบมันด้วย
เฮ้ยมันไปหลบในตัวแถวนั้นอะใช้สไนใช้สไนโอ้โหโอ้ย มันอยู่ไหนวะ
โอ้ย ช่องขวา
ข้างขวา หายไปไหนหมดวะ
เราขึ้นด้วยขึ้นด้วย
รีบไปกันดีกว่านายที่นี่ไม่ปลอดภัย เราต้องไป กันดารอยู่ตรงไหนวะ ใช่เมืองซ้ายบน เฮ้ยเตรียมปะทะเว้ย เฮ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยไอ้ได้ไอ้ได้ทำไร นาย
ไอ้กูกระโดดกูมามึง
นายรู้ปะช็อตเมื่อกี้อะกูงงอ่ะกูลั่นอ่ะ
คาดไม่ถึง